สมุทรปราการครับ
โอเค มาครับรุ่นต่อไปครับเรามาอยู่ในรุ่นของสปีดทรัคพันห้า
รถบ้านตันห้าครับยางนิโตะครับ
พันห้าร้อยกรัมนะครับพันห้าร้อยกิโลกรัมยาง Nitto สี่สองศูนย์ SD ครับ
ครับ
ในรุ่นนี้ครับรถแข่งทุกคันนะครับต้องใช้ยาง Nitto
ใช่ครับ
สี่สองศูนย์ SD นะครับคันแรกที่จะบันทึกเวลานะครับเป็นหมายเลขหกศูนย์หนึ่งครับ
เนื่องจากแท็บมีปัญหานะครับทำให้ต้อง
ทีวีแซดเล็กที่สองครับปิงเทอร์โบครับ
เน้นย้ำนะครับยิงไฟฟาวได้หนึ่งครั้งนะครับฟาวปุ๊บต้องรีบถอยหลังมาและเข้าไฟแล้วก็ วิ่งกันต่อเนื่องเลยนะครับ
คันแรกเป็นปิงเทอร์โบครับ
โอ้โหเมื่อกี้แบบอ่าโพสแล้วครับบางใหญ่กำลังจะอ่า battle กับบางใหญ่
รุ่นอะไรวะ รหัสสี่เหรอ สองศูนย์ห้า รุ่นห้ามาแล้วไง รุ่นห้า มาเลยครับเดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ
หมายเลขหกศูนย์สี่ครับไปดูครับเวลาของปิงเทอร์โบครับ ในรอบชิงความ หยุดที่สิบเท่าไหร่ครับรอบนี้ครับ สิบจุดหกสองสี่ครับ
โอ้โหวิ่งเวลายืนมาก